สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวญ้อพอกะเทินจ้า ต้องมีเรื่องสนุกสนุกอีกแล้ว พี่ก้อยมาแจ้งข่าวว่า มีลูกกบลูกเขียดพี่น้อง สิพาเดี๋ยวไปร้องลูกกบลูกเขียดบ่ได้ไปไกลเลยพี่น้อง อยู่ในปั๊มน้ำมันนี่เองนี่นี่นี่ลูกกบลูกเขียดออกอยู่ในปั๊มน้ำมันพี่น้องผู้ใดเคยเห็น
แม่พายมาลักกล้วย
ไอ้ซับลักกล้วย
กล้วยนี่
ไอ้ซับลักแล้ว ไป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  ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปดูด้วยกัน ว่ามีจริงๆไหมพี่ก้อยขี้ตั๋วเฮาบอ ไปดูซิว่าอยู่ตรงไหน มีลูกฮวก เพิ่นว่าตัวบักใหญ่นะ เบิ่งเนาะ
เด็ก
อุปกรณ์พร้อมนะคะ
แม่ยังดอก
<laughs> ชาวสหกรณ์นี่เนาะ
ดีคะเอามือ
บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้า ไหน อย่าบอกนะในกระบอกอันนี้นะ
เออ
เอาเหรอ ในนี้เหรอ
พี่ก้อนพี่ก้อน
เอามาแม่ในนั่นเตี้ย
พี่ก้อน
พี่น้องเพิ่นว่ามีในนี้ได้ลูกกบลูกเขียดฮะ มันแม่นอยู่เหรอ
ซะเอาไว้ไหม
โอ้มันโอ้ฮันเด ในสิได้โอ้ลูกเขียด
เอาเลยแม่ผู้ใดสิเอา
ลูกเขียดฮันเดฮันเดฮันเด เห็นอยู่บ่มันมันตีกน้ำพี่น้อง โห ป้า มันคือพี่ลึกพี่ลือได้ป่ะนี้ เออ ลูกเขียดโห สังสุเจ้าเพิ่นมาจะได้บ่แม่นเรียกลูกกระตู้บ่สุเจ้าเบิ่งน้ำข่อยหนู พี่น้องเบิ่งหนูสาวญ้อหนูแม่นแม่นอยู่บ่ลูกเขียดบ่ มันเกิดอยู่ในปั๊มน้ำมันพี่น้อง นี่มันเป็นแบบแอ่งน้ำเนาะ
ไม้เพไม้
เป็นแอ่งน้ำแล้วก็
เบิ่งแม่ไม้
อืม เจ้า เอา กลุ่มเดียวบัดนี้กลุ่มเดียว โห <laughs> ลูกเขียด ลูกเขียดแถวเตางอยบ่ได้เกิดในไฮ่นาเด้อพี่น้องเด้อ ไปร้องน้ำไห้ในท้องในนาบ่ได้นี่เฮาต้อง ลูกเขียดสมัยนี้เพิ่นเข้าในเมืองนะพี่น้องเอ้ย เข้าอยู่ในตัวอำเภอเลยได้นี่เออเบิ่งเนาะ พี่น้อง พี่ก้อย น้ำมันมันไม่ซึมมาเหรอคือเนาะพี่น้องเห็นบ่โตนมานี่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 เห็นไหมคะ เยอะเลย แก่สิคะ
ป้ามันเปื้อนแล้วเนาะ
ทกขึ้นขาส่งฮะไอ้ก้อยสิลงบ่เอ้ยไอ้ก้อยลงเย่เย่ ไอ้ก้อยสิลงเว้ย
เอาเก็บขึ้นแม่นี่
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวน้องจัดให้ค่ะ
ไอ้ก้อยจะบ่ง่ายขึ้นเนาะ บะ โอ้
น้องจัดให้ค่ะ
ออก อืม
อึบ ไว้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 
โอ้เป็นฟ้า
เอาไหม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 
จับเอาเดือน จับลากเอาเฮ้ยเสียละ เอามันเสีย อุ้ย
เราจะหมกลูกฮวกอ่ะเข้าไปขากอันนั้นก็ได้ดอกนี่ คือหากินง่ายแท้เฮาเนี่ยฮะ เฮาคือหากินง่ายแท้
มันมีมาให้
เบิ่งหนูมันกลางเป็นอยู่บ่เอายับเขาอีกมันสิฮักอีกฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิดิ้นด้วยตาไอ้ก้อยเอายับเขาอีกมันสิฮักฮะ
โอ้ยกระเป็นแล้ว มันสุดแล้ว
เฮ้อเอายับเขาอีก เออ อืม นี่ไอ้ก้อยลงมือเอง
ค่อยค่อยจะนั่งเข้าหม้อนะ
ป้า พี่น้อง พี่น้อ
เจ้าคิดว่าอะไรเจ้าคิดว่าอะไรลูกอะไรเนี่ย
งลูกอะไรพี่น้อ
ลูกอะไร
ง ลูกเขียดบ่แม่นลูกกบ
เออลูกเขียดมันแน่
ลูกกบลูกเขียดนะ
เอ้าไม่ง่าย
ลูกเขียดนะ
ไม่ค่อยนี่
เอามา ซ้อนเอาซ้อนเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป
ขี้เหงื่อได้ซ้อนเอา
เอาเกียร์ออกเอาเกียร์ออก มีหยัง
เขาถามว่าเขาเฮ็ดหยังแกโกะ
โอ้ แต่เราว่ามีน้ำมันเหรอวะ
อืม ไม่มีน้ำมันก็ลงใต้ดินเนาะ
อืม เอ้า หัวหยาง อืม
หัวตูหากินง่ายมันบ่
อยากหาเลย
ซ่อนหยังเดี๋ยวนี้
ลูกเขียด
เหี้ย
เออบ่
มันเป็นน้ำขังมันก็เลยอันนั้นมันเลยมาไข่
โอ้
หากินง่ายนะ
เออบ่ได้ไปหาหม้องไกล
แม่น น้ำทงนาเขาว่านเข้าหมดแล้ว
เออ
เออข่อยเอามือเลี้ยง
มันบ่มีวังอันนั้น
มาไปเมือเลี้ยง
เออ
เบิ่ง
เดี๋ยวสิเลี้ยงลงท้องจ้า
อ๋อ
เอาง่าย
อืม นี่พี่ก้อยจัดให้อาบาทที่สองพี่น้อง อืม ป้า
ไม่หยัง ยีงางเมื่อละสิ
มันเพิ่นมาสิได้ยังเพิ่นบอกมา
บ่
เออ
ได้ผูก
เออเนาะค่อยก็เข้าใจว่านี่บ่แม่นบ่
บ่อันตอนนั้นหาน้ำมันแห้งมันแล้วก็จุกอยู่ในนี่
เออ
อันนี้น้ำฝนตกใส่เมื่อกี้นี้
เออ ในห้างเดี๋ยวบ่มีบ่เจ้าไปเบิ่งแล้วในสระบัวเจ้าฮะ
บ่มีบงตีบนะ
บ่โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวไหลตรงนี้ไปก่อน
บงตีบมันเกิดจากขี้งัวขี้ควายเด้ ไอ้ก้อยซิดฟังเลยไอ้ก้อย โอ้โห อู้ บาทนี้
เจ๊ก้อยฝีมือเจ๊ก้อย
อืม
เก่งจังเลย ใส่จริง
มาเอาไปล้างจะดีเนาะ
อืม
เป็นพี่ซักอันนี้
โอ้ยมกสิพะอีตู้เฮ้ย
ๆมันพาคิด
อืม สักรอบแล้วนี่รอบสองรอบสาม
สองสาม
ได้มกน้อยนึงหรอปะ
อืม
เอออย่าให้มันมีขี้เหงื่อได้เฮ้ยเฮ็ดกระแชกกระแชกเอาบ่เป็นเด้
โอ้ เรียกกระสุนเป็นไหมคะ
เฮ็ดซ้อนเอาบ่ได้บ่ ซ้อนเอาเนาะ ลูกเขียดหยังเฮ้ยเจ้าวะฮะลูกเขียดหยังลูกเขียดน้อยบ่
เข็ดหน้า
ลูกเขียดนาเนาะเออแม่นลูกเขียดนา
เอาไปปล่อย
แม่นบ่ลูกเขียดนาบ่แม่นยาวๆนะบ่ จักลูกเขียดหยังเนาะ อืม แต่บ่แม่นลูกกบลูกกบมันสิใหญ่กว่านี้
เออ
โอ้ยลูกกบสิเหลือกิน
เข็ดกระปาดว่ะ
บ่แม่นแค่กระปั้นอย่าคือปลาอย่าคือปลาเสื่อมนี่เข็ดลูกเขียดตะปาบอ่า
เป็นลายๆเนาะ เออมันจะเป็นใสๆเนาะเป็นอันเหลืองๆแบบนั้นเนาะ
อืม อ่ะ ลูกเขียดนาบ่แม่นอันยาวๆเนี่ยบ่แม่นติลูกเขียดนา จักลูกเอ้ยสลิดมาไอ้ล่าเอ้ย
บ่เห็น บ่เห็นคน
ลูกเขียดหยังพี่น้องวะเนี่ยฮะ บ่แม่นลูกเขียดน้ำนองคือสาวญ้อไปอันซ่อนมาได้นี่ฮะบ่แม่นได้นี่บ่แม่นลูกอันบ่แม่นลูกกระตู้เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นลูกคางคากเด้อนี่ฮะ
ตู้ดอก
ไม่ใช่ลูกคางคกนะคะนี่
ถ้ามันกำลังสิเด็ดตีนได้เนี่ย
ลูกเขียดน้อยนะเอ อเจ้าแม่นความไอ้ก้อยลูกเขียดนาบ่
อืม
จ้ะข่อยก็บ่ได้แม่นผู้รอบรู้ปานนั้น
แม่มันเด้ เอ้าแม่มันไปไส
กินลูกลูกเขียดหยังก็ดี แม่มันก็มาไข่แล้วมันก็ไปแล้วมันก็ดี
อืม
เจ้าก็
อึ่งมันยังโดดลงมามันอยู่นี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 ่ดูอึ่งค่ะโดดตอนมือฝนตกแห้งมันโดดขึ้นมาสองเห็นมาไข่ไส้ใส่เข็ม
อ่า อ่า อืม มันก็ยังยุบยับยุบยับอยู่ซะเอ้ยพอ
เออก็ยังหลายอยู่เฮ้ย
เออ ฮะยังตั้งหลาย
โอ้
โอ้โหก็อยู่เลย
โต
เออ
พอยังหลายแท้
เออพ่อก็ว่ามันสิหมดแล้วผู้ยังยุบยับยุบยับอยู่พี่น้องผู้ โอ้ ยังตั้งหลายเลย ป้า จะไปคืออันอึดมองอยู่มองไข่แท้ผู้ ถ้าเราไม่เอาก็ตายนะพี่น้องนะ ทุกคน
แม่มามาสิเด็ด
ถ้าพวกห้าวบ่เอามันก็สิ
ต้องอยู่ประมาณ
อืม
ประมาณสอง
ตาย
ประมาณอาทิตย์
เพราะมันก็มันมันก็สิแห้งอยู่แล้วน้ำนี่เนาะ เอาไปเป็นอาหารค่อยเสีย รู้สึกว่าเฮาเดือน
ฮะ
รู้สึกว่าเฮาไปร้องลูกกบนี่ถึกวันศีลใหญ่ตลอดนะ
เอาแม่นบ่
ไปกับดวงเดือนนั่นกับวันศีลใหญ่นะ
มื้อนี้ก็วันพระได้มื้อนี้ก็เออวันพระใหญ่
เอาละพระกันยังสั่นเข้าเฮ้ยเนาะ
เออ
ไปการหาอยู่หากิน อืมวิถีชีวิต
แม่นอยู่
ไปเลย
อืม มา ดูสิแอ่งน้ำน้อยๆเองพี่น้อง มันคือหลายแท้ ดีบดีบ่แม่นมีเฮาแมงดาพุ่นบ่นี่ อ้ายผู้
อ่าคือหลายค่ะ
หานบ่หมดเป็นน้อยๆนึงก็ดี สิเอ้ามีแมงอันนี้แมงอย่างเกาะ
แมงสินค้า
แมงอย่างเกาะ
แมงสินค้า
อันนี้เนี่ยแมงสิ้นคาดบ้านเธอห้องแมงสิ้นคาดบ่บ้านไอ้ก้อยเดี๋ยวห้องแมงอย่าง
จักแมงอย่างละ
แมงขี้ควาย
แมงขี้ควาย แมงสิ้นคาดน้องเดือนห้องแมงสิ้นคาด แมงพี่สัง
แมงเหนี่ยวควาย
โอ้แมงแมงเหนียวควาย
อาหารเที่ยงมื้ออื่น
อืมได้อาหารเที่ยงมื้ออื่นได้นี่ <laughs> นึกว่าเพิ่นสิพาไปร้องทางใด
เออได้อยู่ดอก
อืม นึกว่าพาไปร้องทางใดเพิ่น
ก้อยขอกินน้ำละ
จ้า โอ้ยไอ้ก้อยต้องได้กินคนแรกอยู่แล้วเพราะไอ้ก้อยเป็นคนแก่ อยากได้อย่างเกาะอยากได้กะอ๋อเห็นไหม
ไก่เรือ ไก่ที่มันย่างหีบไปหีบมา
อืม
เออ
ผู้เดือนผู้กระโดดไปแล้วก็
ไม่ใช่
ได้ค่ะ
โอ้ยสงสาร สงสารสงสารลงหม้อไปอ่ะ
เธอได้ไปมันก็ตาย
ปะไว้กระตายพี่น้องเอ้ยเฮากะเอาเมื่อทำให้เพิ่นเป็นประโยชน์เนาะเป็นอาหารเราซะพรุ่งนี้ เราหมกหมกไหมหรือจะแกง
มก
หมกเอาเนาะ นี่เดือนนะพ่ออีตู้มาเด้อ อืมทำดีๆสิ
หืม
นั่งอย่าอย่านั่งให้เป็นกุลสตรีหน่อยเออ
อ่ะ เริ่มตัว
อืมลืมตัวลืมข่าว
แต่มันเมื่อยเนาะว่าสิได้
อืม เห็นมันอยู่ในไฮนาเห็นได้ป่านเนี่ยเอาเหือกเอาเหือเลยนะเนาะเดือนเนาะ
เออ พ่อบ่
เออแปะตายเอาเหือกเอาเหือยไปได้นี่
เอาอีก เอาอีก
เอามันมดไอ้ก้อยสงสารเขาปล่อยนี่เขาก็
เอาอีกสิ
เราต้องร้องรับ
เสียตายนะพี่น้าก้อยนะ อืมเอาพี่น้อง
ไว้แบบนั้นตั้งรับใหม่
เบิ่งไปว่าเฮาสิได้หลายซำได้นี่ อืม งึบขึ้นแล้วเออฮันเดสิมดล่ะเอารอบนี้กับนั้นล่ะ
ใกล้สิหมดแล้ว
รอบอีกรอบนึงเศร้า
อืม อีกรอบนี้ก็ไปเสียขี้มันบัดนี้ไปบีบน้ำมักนาวใส่มันก็ป๊อดแป๊ดป๊อดแป๊ด
เนี่ยอีกละบริเมืองง่ายอีกละ
บ่ได้โอ้ยแป๊บเดียว <laughs> บ่ได้ไปหาไก่พี่น้อง
ปีปีนี้หาบ่ได้ลงพงว่าสิลงไปสอนอยู่แหล้ว
อืม
เออจ้าเสร็จแล้ว
หาบ่ได้ไป
เขาว่านข้าวมาแล้วน้ำทงอ่ะมันบ่มีมองหา
เออ
แต่กี้พี่ช้างสมัยเฮายังน้อยเนาะเอ้ยเลิกเรียนเมื่อ ไปหาอันร้องลูกกบลูกเขียด
ก็โทรหากิ๊กอยู่ละ
อืมหานึ่งข้าวหาบน้ำแล้วก็ไปหา เอาร้องลูกกบลูกเขียดแป๊บเดียว อืมซ้ำ
ไอ้ไอ้จะหาโทร
ซ้ำพอซ้ำแม่มาแต่ดำนา
นี่ ไอ้จะหาโทรหาผู้สาวยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
อืม ซ้ำอีพ่ออีแม่ขึ้นมาแต่ดำนาก็ได้กินล่ะอยู่อันกิน
โอ้คือมันอยู่
ผู้มื้อนี้เสียบ่ไปตลาดบ่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยหายากหา หากินยากแล้วค่ะ
อันที่เขามาขายตลาดเขาบ่คิดว่า
อืมกบเลี้ยงมันมันบ่แซ่บ มันก็แล้วแต่คนนะผู้มักผู้บ่มัก
เขาบีบให้เรียบร้อยแต่คือบ่คิดอยาก
อืมใช่มันมันมันเลี้ยงหัวอาหารไง
เออ
มันไม่อร่อยเหมือนแบบกบธรรมชาติเฮานะ ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บีบน้ำมะนาวใส่นะคะ วิธีที่ง่ายที่สุด อันนี้ใช้ได้สำหรับเออลูกกบลูกเขียดน้อยเด้อพี่น้องเด้อลูกเขียดได้นี่ลูกกบใหญ่ๆนะคะใช้วิธีนี้ไม่ได้นะจ๊ะ อ่า อัน น้ำมะนาวจะไปทำปฏิกิริยานะจ๊ะนี่บีบน้ำมะนาวใส่ง่ายๆพี่น้องบ่ต้องมานั่งเสียขี้ให้มันยาก นี่ อันนี้วิธีทางลัดนะคะ คนไปจ้า ขี้เพื่อกสิแตกออกพี่น้องแต่ว่ามันบ่เปื่อยเด้อ มันสิแข็งสามารถเข้าไปเลยนี่ เนื้อเพื่อกสิอันนั้นเขาห้องอย่างนะ
โอ้ออกเป็นเส้นเป็นเส้นเลยเนาะ
เออมันก็สิสมัดเนื้อกับสิสมัดเข้า สัญญาอธิบายบ่ถูกมันเป็นอะไรฮะ เนื้อเพิ่นสิแน่นเนาะเออบ่คือเฮาไปคั้นแบบเอามือบีบๆอ่านี่เห็นไหม
ข้าใส่แยงตะกี้เนาะ
เห็นไหมขี้มันก็เห็นไหมพี่น้องนี่ขี้มันแตกออกแล้วนี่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  เวลาไปล้างน้ำมากับอันนั้นเลยล่ะเนี่ย แข็งกระดับอยู่ล่ะเนี่ย เห็นไหมมอสง่ายๆ
อืม
อืม แล้วก็ไปล้างค่ะทุกคน ล้างน้ำให้ขาวไปเหรอพี่น้องนี่เห็น
โอ้ง่ายเลยเนาะ
ไอ้ดอกมัน
ไหม
อันสมัยตะกี้นะ
ลงนะ บีบเท่าละโต
โอ้
เอ๊ะแต่เขาเด็ดแต๊บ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 อยู่เดี๋ยวโตโอ้สวัสดีเบิร์ด
ไม่ต้องเสียเวลา อืม ไม่ถึงห้านาทีเลยเห็นไหม แต่มันจะอยู่ให้เราไหมนี่มันจะรอดหมดแล้วไหมนี่
เด็กของนึง
รอดปองหมดแล้วเหรอ ทางนู้นเดทางนู้นเด เมื่อลง อ้าวก็ได้มกอยู่เด้โอ้ยเล็กน้อย มันยังมาเป็นตะกินดอกตอนนี้ฮะ <laughs> มันมันซุกคน
ใส่ไฟอีเลิศพร้อมบ่
เออเออใส่วะเออ
โอ้หอมคักนะ
อะไรมันแซบใส่รถ โห ขี้มันบ่นี่ทางก้นมันนี่ เฮาเฮาไปบ้านพนแดงเมื่อนั้นกับบ่แม่นซ้ำได้ซ้ำนี้บ่ เนาะเอาเหือกเอาเหือย แต่มันมีบงมีอันอันนั้นเด้มีเหนียวมีหยัง
มันเซฟเลยเนาะมันมันหลายอัน
เอาปิดปีกมานะ
มันหลายอันมันเซฟนะ
เออหลายอันผสมเดียว เคาะทิมเคาะทิม อืม เอามาบ่
อืมเจ้าบ่ได้เบิ่งเลย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาหมกลูกฮวกพี่น้องที่เฮาไปพาเดี๋ยวไปซ่อนเมื่อวานนี่เห็นไหมนี่ล้างตั้งแต่เมื่อวานจ้านี่ต่อคลิปเมื่อวานนะจ๊ะเมื่อวานนี้ครับมื้อเฮาก็เลยบ่ได้เฮ็ดอย่างเนาะล้างเสียขี้ไว้ซื่อๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เราสิทำการหมกนะคะนี่
นะ
นี่ เครื่องปรุงเฮาก็มีพี่สังล่ะ
อย่างแซ่บเลย
อ่าเครื่องปรุงเฮาก็มีแค่สองอย่างสาวย้อนสิใส่แค่สองอย่างนี่เด้อพี่น้องเด้อ ผักบัง ผงนัวจ้า แล้วก็ใส่เกลือ
คือใส่หน่อยแท้
อ่าใส่อันหลัง
ใส่หลายมันถึงแซ่บ
โอเคใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเนาะพี่น้องเนาะโอเคน้องเดือนเรียกร้องมาเขาก็จะใส่ให้นะคะ อ่า อันเกลือเฮาบ่เน้นค่ะเฮาเน้นผง เนาะพี่น้องจ้า เอาเกลือเราไม่เน้นเราเน้นผงนะคะเราใส่แค่สองอย่างนี้นะคะพี่น้องเด้ออย่ากินแบบ ธรรมชาติบ้านๆอันนี้มีหอม มีผักบัวพี่น้องมีมีนางตู่นะคะผักอีตู่แล้วก็ตะไคร้นะคะพี่น้องอ่า ลงไปเลยมือจ้ะมือลงไปเลยจ้ะ เนี่ย เอาคนพี่น้อง อันมักเพชรหล่อพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ สาวย้อล้างเลยเด้อมือเด้อ มอดพี่ขอน้ำปลาหน่อยค่ะ ใส่ผักหลายๆพี่น้องมันน้อย
อ่ะยังบ่พออยู่นี่มันยามันเค็มอ่ะ
อืม ใส่ผักหลายๆเอานะพี่น้องเนาะใส่มะเขือหล่อพร้อมเนี่ย อันนี้เฮาก็แล้วเฮากะห่อใบตองพี่น้องแม่หยังนี่โอ้แมงแมงแมงไปจากก่อนนี่
มันสินค้า
แมงสิ้นคาด อ่าบอกเค็มบอกแม่นสาวย้อจ้า
ป้าเด็กแว้น
พอดีเลยนี่ค่ะเอามาทำการห่อเลยจ้านี่ เอา ให้เลือดห่อแบบนี้เพิ่นว่าอยากกินแบบนี้บ่น้องมอสเอาเดี๋ยวพี่จัดให้ พี่หมายจัดให้
เด็กน้อยโดดเรียนมาเลย
เออวันที่หลังสุนทรพกสุนทรภู่แบบนี้ นี่ ก็ได้หลายอยู่เด้อเนาะ
ก็ก็เขาก็ต้องเละจัดมานี่แล้ว
อืม
โอ้
ล้างสะอาดสะอาดพี่น้องเอามามก นี่ เพกรอเพกรอพี่น้อง นะ เออเอานี่ปิดจ้าเนี่ย
เนี่ยอะไรมาถ่ายปิ้งหมูเลยเด้อ
จ้า เอาสาวย้อนสีห่อเป็นอยู่แบบนี้อีกนะแบบนี้นะ
อืม
อืม อืม แบบนี้พี่น้อง ไปเอาไปปิ้งเลยไปเลยพี่น้อง มกวันนี้เราได้เมนูปิ้งหมูจะเหลือแต่เมื่อวานพี่น้องแล้วก็หมกลูกหัว ห่อลูกหวกจ้า ไปท่าเบิ่งตอนมันสุกพี่น้องว่าจะเป็นแต่แซบอยู่บ่แซบแน่นอนมื้อนี้รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องสุกแล้วจ้า นี่ ป้าบคือเป็นแต่แซบแท้ปะเนี่ย
หอมอยู่บ่
หอม หอมมาก
เอาลงคาใบตองนี่เลย
เอาลงคาใบตองเลยใช่ไหมเราต้องแบ่งให้พี่ก้อยด้วยนะ
เอามันสีแดง โอ้มันอย่างเนาะ
เออต้องแบ่งให้พี่ก้อยด้วยโอ้หอมพะอันนางเลิศขนาดเลยพี่น้องเนี่ย
มันให้คอยพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
อ่า
อ่า ขับไปเลยแล้วมอเตอร์ไซค์กับนี้ รถต่างๆ
หอมหอมพี่น้องป้าจ้ามากินข้าวเที่ยงกับสาวญ้อเด้อจ้ากินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายพี่น้องกินข้าวเสร็จแล้วก็ทำงานต่อจ้า
บ่มีมีเครื่องระบบ
นี่ อาหารมื้อนี้ไม่ได้ซื้อเลยนะจ๊ะหมกลูกฮวกห่อลูกฮวกนะจ้าไปจ้ากินข้าวกัน จ้าคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะจ้า กินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะไว้เจอกันคลิปอันต่อไปค่ะสาวญ้อสิพาพี่น้องไปเฮ็ดพี่สางไปลองโกะบ่ลือไปหาเฮ็ด เนาะพี่น้องเนาะจ้าสวัสดีจ้า